สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการภูมิสมดุล เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสมดุลของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ตามภาษิตที่ว่ากันเอาไว้ดีกว่าแก้นะครับ แต่ถ้าแก้ไม่ได้ต้องถามผู้ชายคนนี้ครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
พบกันเป็นประจำนะครับ ในทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับ เราก็จะคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
โดยธรรมชาติ
การดูแลโดยที่ใช้หลักการธรรมชาติ
ใช่ครับ
ที่อาจารย์ว่าธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไร
ก็คือ ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยสร้างโดย สองหมื่นล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดในตัวเรา
ครับ อือฮึ
แล้วก็ทำหน้าที่ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
ครับ
โดยการทำงานแบบสมัครสมานสามัคคีกัน
อืม
นะครับ มีอะไรผิดปกติ
ครับ
เขาก็พยายามปรับให้มันสมดุล
ถ้าอย่างนั้นผมพูดว่าเมื่อมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว จะทำให้ร่างกายแข็งแรงถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
ม
แล้วก็จะคงความแข็งแรงต่อไปได้ โดยการป้องกันไม่ให้
ครับ
มีปัญหาก็ต่อไปได้ด้วย
อ่ะนั่นในกรณีของการป้องกัน ไม่หายอย่าง
อืม
เรื่อง
การที่รุนแรงมากเลยคนเป็นทรมานมาก
โอ้
นะครับ
เกิดเป็นมนุษย์นี่มันต้องเดินนะ
ใช่
ข้อเข่ามันต้องแข็งแรงมันต้องไม่
บางทีมันก็ต้องวิ่งด้วยนะ
<laughs> มันไม่สะดวก
ครับ ใช่ครับ เพราะงั้นยิ่งยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนที่ต้องนั่ง
เออ
สมาธิ
ครับ
น้ำหนักเยอะ นะปัญหามันก็มีเยอะมาก
แล้วเขาบอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนเอเชียเป็นส่วนใหญ่ด้วย
เอ่อก็คงจะเป็นอย่างนั้น อาจจะคนไทยนั่งขัดสมาธิเยอะมาก
อืมนะก็ว่าไม่ได้เหมือนกัน แต่วันนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัส แล้วก็เข้าใจในเรื่องของงานวิจัยมาแล้ว เป็นอย่างไรลองไปฟังกันดูก่อนครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
เจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เดินไม่ได้เลยอะค่ะ
และตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ใช่ค่ะ เปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองแสน อะค่ะ แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับ
วันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกัน เดินเยอะ ๆ ก็ ก็ดู อาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละ
ครับ
<chuckles> แล้วลูกสาวก็เลยบอก เอ๊ะ แม่ ลองไปซื้อมาทานดูไหม
อืมในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละ
ใช่
ตัดสินใจ สมุนไพรมาเยอะละ
อา ก็ลองมาทานนี่ดูซิ
อืม
ลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทาน สองสาม วันเนี่ย ก็รู้สึกแล้วแหละ
อืม
ปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันจะแน่น
ใช่ มันทำไม อ่า
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อ๋อ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติเหยียบเท้าไม่เต็ม
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
อืม ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
นี่ทำอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดได้
ได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมครับ
ไม่ไปแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อืมนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่าน
มันดีแล้วอะ
ทำไมถึงทราบว่าเป็นลูกสะบ้าหัวเข่าเสื่อม
เออไปพบคุณหมออะค่ะ ตอนแรกก็จะปวด ปวดแล้วก็ไปพบหมอ หมอก็บอกว่าลูกสะบ้าเสื่อม
ปวดกี่ข้างครับ
ปวดสองข้างเลยค่ะ
สองข้าง
ค่ะ นั่งอยู่เฉยๆยังปวดเลย
นั่งเฉยๆก็ปวด
ค่ะ
เดินก็ปวด
เดินเดินก็ปวด
ปวดแบบรุนแรงแค่ไหน
เอ่อ ขนาดว่านอนอยู่เนี่ยนะคะ นอน นอนหลับอยู่เนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย สะดุ้งตื่น และมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตื่นเพราะว่าปวด
นั่งขัดสมาธิได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้
อืม
แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ยนะคะ ต้องรอกันก็ ก็พอ พอดูจบแล้ว เอ๊ะ มัน มันน่าจะใช่นะ อันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือรุ่นราวคราวเดียวกับเราอาการคล้ายๆกัน
เออใช่ค่ะอาการอาการใช่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอ๊ะ มันน่าจะดีก็เลย ก็ไป ไป ไปเปิดดูในเว็บก่อนว่า เออ แบบเนี้ย แบบเนี้ยมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย มันดีไหม เออ เราก็ลอง
อ๋อ
ลอง ลองดูรู้สึกว่าวัน สามวันแรกอะนะคะ
ครับ
เช้าเม็ด เย็นเม็ด ก็ไม่ ไม่ ไม่ตึงแล้ว จริงๆแล้วมันตึงเนี่ย
น่อง
ข้อพับอะเออข้อพับ
อ๋อตรงข้อพับ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยมัน มันเริ่มหายตึงแล้วนะ พอ พอ พอหมด หมด หมดขวดอะนะคะพอทานหมด
ครับ
เฮ้ย มันหายไปได้ยังไง คือลืมนึกถึงไป พอมัน มันหายตึงเราก็มีความรู้สึกดีขึ้น คือมีความสุขขึ้นเราไม่ต้อง
ไม่ทันได้สังเกตก็คือมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง
นะครับสมดุลขึ้น ครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณอภิรพรครับ
ทั้ง คือว่าเม็ดเลือดขาวสามตัว
ครับ
ในร่างกายเขาหลั่งมากเกินไป
อือฮึ
แล้วก็เริ่มโจมตีตัวเองนี่นะครับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเม็ดเลือดขาวเกิดมีการหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป
ครับ
ที่เรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ ทั้งสามตัวเนี่ยมันก็ไปโจมตีตัวเราเองนะครับในกรณีก็ไปโจมตีบริเวณข้อก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อด้วยนะ
ครับ อืม
และสูตรของเราเมื่อรับประทานเข้าไปมันก็ไปลดการหลั่งสารสามตัวซึ่งมากเกินไปให้กลับสู่ภาวะที่สมดุลนะครับสมมติว่าเรา
ครับ
นะฮะให้อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งใช้อยู่
อืม
เราวัดเม็ดเลือดขาวของเขาออกมาว่าทำหน้าที่อะไรนะสารสามตัวนี้อย่างไร
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โฮ
ลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
ลดฮวบเลยนะครับ
เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารตัวนี้มันมีปัญหา
อืม
ทำลายข้อเข่าของเราเมื่อมันลดลงมาอาการจะดีขึ้นไหมล่ะไอ้การลดลงไปตามนี้นะครับ
ครับ
มันมีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นเป็นเพราะเหตุนี้เหรอ
อืม
มันถึงมีอาการเจ็บก็ reference ของข้อเอกสารไหนเหล่านี้
อา
มันอยู่ในอยู่ในวารสารนานาชาติแล้วนะครับผมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองไม่ความ
ใช่ คือนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าแพทย์ในต่างประเทศเขาก็ศึกษาเรื่องนี้
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาเป็นข้อมูลที่ยอมรับกัน
ไอ้สาร สาม ตัวที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นสารสากลที่เขารู้กัน
ใช่ครับ ครับสากลที่อยู่ในตัวตัวผมด้วย
เรามีเหมือนกันหมดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ร่างกายเป็นกระบวนการในการที่จะ อ่า เกิดขึ้น
ครับ ของเม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่ว่าของต้นของของผมนะเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
แต่ว่าเราจะกินข้าวต่างกันนะอยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างกัน
ใช่
การตอบรับเวลาทดสอบเนี่ยในยา ทำงานเหมือนกัน
ๆ อ๋อ
มาอย่างนี้แหละ
อา
ถ้าวันที่สิบห้ามันเป็นเช่นนี้ผลมันต้องเป็น
การใดนะครับ สามารถ